สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี นี่คือห้องนอนของพี่นะคะ ถ้าเจ้าของไม่อยู่นะคะ และก็ไม่ได้ปิดประตูอันนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยถ้าประตูอันนี้ไม่ปิดนะคะ นี่ เจ้าแมวตัวนี้มันก็จะเข้ามาค่ะทุกคน แล้วมันก็มานอนนี่ค่ะ นี่ดูทุกคน ดู ดูทาสแมวอะ นี่ที่นอนนุ่มๆ มันก็จะมานอนอย่างนี้ค่ะ เอฟ ซี แล้วตอนกลางคืนมันก็ไปเลาะ อืม ฟังด้วยนะ เอ้าตื่นแล้วบอก สวัสดีครับ ไม่สนนั่น ไม่สน สวัสดีครับ คือนอนสบายแต่ว่าไอ้แมว ขี้ดื้อนี่ โอ้ยมันสนขนาดนะคะ พี่น้องดูมันนอน อืม นี่ นี่คือท่าสบายของเขาเลยนะคะ ทุกคน อ้าว มาปลุกเฉยเลย มาปลุกทำไม อ้าว ไปแล้วค่ะทุกคน ไม่ชอบเราค่ะทุกคน ไม่ชอบหน้าเราเลยนั่น ไปดูซิว่าเขาจะเปิดประตูได้ไหม จะออกไปได้ไหมนะคะ เพราะว่านั่น โอ้ยไม่ใช่ มันซนขนาดไหนคะทุกคนเห็นไหมคะ แม่มันจริงๆของมันเลยนะ นี่ปิดประตูเลยลูก เดี๋ยวไอ้โชกุนมันจะเข้า นี่ โอ้ จริงๆเลย โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ แมวน่ารักน่ารักและแสนรู้แบบนี้ มีไม่มากนะคะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย